คว้าออกมาคว้า
ทำไมแล้วมันทำไม ฮะ แล้วมันทำไมอ่ะคือหนึ่งงับแขนเลยแล้วมันทำไม โอ้ย หนูทำอะไรของหนูก็ได้ตัว
กราบเรียนแฟนคลับของข้าวจ้าวเด้อครับพี่น้องตอนนี้ข้าวจ้าวได้จำหน่ายอาหารหมาอาหารแมวและของอื่นๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอีกมากมายถ้าพี่ๆอาหารกำลังสิหมดสามารถสั่งซื้อกับข้าวจ้าวได้เด้อครับแบบออนไลน์เว็บไซต์ kjpetshop.com หรือจะแอดไลน์สั่งกับข้าวจ้าวโดยตรงได้ที่ @jao99 หรือทักมาทางเพจก็ได้ครับพร้อมส่งให้ทั่วประเทศเลยครับอุดหนุนมากลางได้เด้อครับ
เฮ้ย ไม่บอกควบคุมหนูได้ไง ควบคุมได้ตรงไหนก็มาดิ หืม อย่ามาสั่งหนูนะ ได้ไหม บึดจำบึดกัน เร็วบึดบึดจำบึด บึดจำบึดมาบึดจำบึดเอาบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดดิ
โอ้หนังหัวจะขาด
อย่าชอบจุ่มใช่ไหมฮะ
ยายออกมาได้ยายโอ้ผมยานมันบ่อยู่น้ำมันแล้วที่นี่
หนังหัวจะขาดเลย
ชอบจุ่มใช่ไหม
แจ๊บแจ๊บ
ชอบบ่นเช้าบ่นเย็นใช่ไหมฮะ มันก็อยากได้ทันที
ไม่ไหวที่จะปวดมึง ยายอย่าตีมันนะลูก
ได้เป็นอย่างบ้าจ่ายายเจ็บเบอร์ ที่นี่มันเล่นแห้งโพดมันไม่ไปอยากเล่นน้ำมันดอก มึงโหลด เล่นแห้งอันนี้ข้าวใครอ่ะ หวีไม่สวยเหรอ พี่ก็เจ้า พี่ขอกินด้วยได้ไหม ทำอะไรดีวะ บึดจำบึดไหม บึดจำบึดไหมไม่สวย ฮะ ไม่สวยบึดจำบึดไหม ไม่สวยทำอะไรอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ
สวยเสริมสวยสิ
ทำไมหนูไม่ได้อ่ะ
ไม่เอาลูกนั่งลงนั่งลง
ทำไมหนูไม่เสริมสวยให้หนูบ้าง
สวยนั่งลงลูกเขาสวยนั่งลง
ทำไมไม่เสริมสวยให้หนูบ้างอ่ะ
ไปเลยไปเลยเจ็บยายเจ็บแล้ว
เอาอย่าซุก อย่าซุก
มันเจ็บ
ไม่เจ็บหรอกเสริมเอยไปเท่านั้นเลย มาเร็ว
ปากไม่ดีเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวนะ
มาเร็วๆขอจิกหัวหน่อยได้ไหม
นั่น
ขอกอดได้ไหมจะจิกหัวได้ไหมจะจิกหัวกัดหูเนี่ยกัดหูเนี่ย เนี่ยแต้หูเลย หืม หมันเกี้ยว ไม่สวย ฮะเอาไหม เอาไหม ฮะ อย่ามากูหนูนะ นั่นมาจำไฟเหลืองใจอีก อย่ามายิ้มนะ เฮ้ย อย่าหนูสู้เหมือนกันนะ เฮ้ย ยายดูสิไม่สวยกูหนูอ่ะ หนูทำอะไรผิดอ่ะหนูทำอะไรผิด
อย่ามาเถียงแม่สวยอย่ามาเถียงแม่สวย
หนูทำอะไรผิด หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย อย่ามายิ้มใส่หนูนะ
ไปไกลๆอย่ามาทะเลาะแม่สวย
ก็ไม่สวยมายิ้มใส่หนูก่อนอ่ะ
แม่สวยก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว
เออก็หนูเป็นแม่ก็หนูก็เป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน
ไปไกลๆหูหน่อย
ทำไมอ่ะ ไม่สวยมาว่าให้หนูก่อนอ่ะ ทำไมหนูต้องยอมด้วยอ่ะ
นั่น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 
ฮะ หนีได้ไปไกลกูนะกูจะสวนได้ไม่ได้ไป จะมากัดหนูนะหนูต้องคืนนะ
ว่าอย่ามาสู้นะ
กว่าถอยมาเลยตัวเองเป็นเด็ก
ไม่ต้องมาสู้
ก็ว่าให้หนูก่อนนะ
ไม่ต้องมาสู้อยู่นี่
ก็หนูไม่มีเพื่อนเล่นน่ะ
พอแล้วลูกพอแล้วยายมา
ยาย ยายบังไว้ยายบังไว้ เอ้ยอย่าด่านะเว้ย
<laughs> แม่สวยแก่แล้วอย่าไปบ้าแม่สวย
ยืนเถียงทำไม
ยับปากสามารถแก่ไหล โอ
เศร้ามัน้
<laughs> ตีปากไม่ดีกว่า
เศร้ามันสู่เด้
อย่าว่าแม่สวย
นะบ่ฟังอยู่
เศร้าแม่ ว่า เศร้า ห้ามว่าแม่สวยพ่อบอกแล้วกี่ครั้งเนี่ยห้ามว่าแม่สวยเข้าใจไหมตัวเองเป็นเด็กมาที่หลัง
แล้วมันทำไมอ่ะมันทำไม
มันทำไมโอ้ย ว่า ทำไมมึงสอนยากสอนแค้นเนาะ กูไม่ปล่อยได้ดินี่ไม่บ้ายา โอ้ย
จับหน่อยยายมันมาไกลนี่
ไม่อยากเห็นน้ำมันคือกันละ
โอ้ย แล้วมันทำไมอ่ะมันทำไม ฮะ ยายแล้วมันทำไมมันทำไมอ่ะต้องกระตาทำไมต้องช่วยไม่สวย ฮะทำไมต้องช่วยไม่สวยทำไมไม่ห้าม
ไม่ได้หนูจะทำบ้านไม่สวยไม่ได้ลูก
ทำไมต้องตีหนูทำไมต้องด่าหนูผู้เดียวอะยาย
เมื่อเช้าหนูก็ด่าไม่สวยแล้ว
ฮะ ทำไมต้องด่าหนูผู้เดียว จำบึดจำบึดจำบึด ชอบจุ่มใช่ไหมไม่เข้าข้างหนูใช่ไหม ฮะ อะไรก็มีแต่หนูผิดหนูผิด นี่โดนซะบ้างเลย
พอแล้วลูกไม่ต้องไป
สวยไม่ต้องไปวายไม่ต้องไปสนใจมันไอตัวเนี้ย